ก็แจ้งนิดนึงว่า ในช่วงวันศุกร์นี้นะ22 พฤศจิกา นะอย่าไม่มีธุระก็อย่าไป โอ้ขอบคุณมากคุณเสื้อแดงแชร์6กลุ่มเลยขอบคุณมาก คนเสื้อแดงคุณเจริญศิลป์ขอบคุณมาก อย่างนี้วันที่22ก็คือวันศุกร์นี้ ครึ่งวันเช้าถ้าไม่มีความจำเป็นนะ อย่าไปแถวทำเนียบรัฐบาลนะ เขามีม็อบนะฮะเป็นม็อบคนคลั่งชาติ22พฤศจิกายนนี้ม็อบคนคลั่งชาติ นะที่ด้านสะพานชมัยมรุเชษฐ์ เขามาคัดค้าน MOU 44 และกล่าวหาว่ารัฐบาลไทย หัวใจเขมร <laughs> โดยมายื่นคัดค้าน นะให้รัฐบาลยกเลิก MOU 44 นะครับ ว่ารัฐบาลไทยเนี่ย แอบอ้างมั่งอะไรบ้างนะครับ นะว่าไทยจะได้ประโยชน์แต่จริงๆคือประโยชน์ไปตกอยู่กับกัมพูชา เรียกว่านะกล่าวหากันเลยตรงๆเลย เขาจะมายื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาล1ชั่วโมงเวลา นัดหมายของเขาเนี่ย นะก็คือ เวลา 10 นาฬิกา สะพานชมัยมรุเชษฐ์เอา 100,000 ชื่อ ไปยื่นรัฐบาลตอนนี้ล่ารายชื่อได้แล้ว 102,716 คน ตัวเลขนะเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ตอน 4 ทุ่ม ตัวเลข 102,716 คน หมอวรงค์จะมาเป็นแกนนำในการยื่น ผมเลยแปลกใจ เฮ้ยมึงไปเอาตัวเลขมาจากไหนกันวะเนี่ย การหาตัวเลข 100,000 คนนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ นี่มันหาง่ายเหลือเกิน กระดิกนิ้วปั๊บเนี่ยคนจะมาเลยเหรอ 100,000 ชื่อ มาลงชื่อแล้ว การเสนอรายชื่อ MOU พวกนี้ การเสนอรายชื่อเนี่ย วิธีการที่จะคัดค้านอะไรท่านผู้ชมผมให้ความ รู้นิดหนึ่ง เราจะไปคัดค้านเรื่องอะไรที่ไหนก็แล้วแต่จะเป็นเทศบาลอบตอบจอะไรก็แล้วแต่ แต่นี่มาคัดค้านถึงทำเนียบรัฐบาลเนี่ย มันไม่ใช่ลงร่วมลงชื่ออย่างเดียวนะ หนึ่งคุณต้องกรอกแบบฟอร์มที่มีรายชื่อ กรอกแบบฟอร์มว่าคุณเป็นหนึ่งในรายชื่อผู้คัดค้านจะมีแบบฟอร์มว่าเป็นเรื่องอะไรหัวเรื่อง สอง ท่านต้องมีสำเนาบัตรประชาชนด้วย เดี๋ยวไม่ใช่ใครเซ็นมามั่วๆนะถ้าเป็นไปได้นอกเหนือจากบัตรประชาชนก็สำเนาทะเบียนบ้าน เวลาลงชื่อมันต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าใส่ชื่อไอ้หมูไอ้หมาไอ้กาไอ้ไก่ มาลงชื่อไว้ เป็นชื่อปลอมๆเป็นชื่อแอบอ้าง ไม่ใช่ลงชื่อแล้วได้เลยนะ รัฐบาลเขาอาจจะรับ แต่รับแล้วก็เอาไปทิ้งขยะ มันระดมยังไงได้เร็วขนาดนี้ ผมเพิ่งรู้ข่าวนี้ ก็เลยแปลกใจว่าโอ้โห จะยื่น 100,000 ชื่อแล้วมึงเอาชื่อมาจากไหน แล้วเกิน 100,000 ด้วยนะฮะ 102,716 คน มันเป็นชื่อรายชื่อมาจากที่อื่นหรือเปล่า หรือกิจกรรมอื่นหรือเปล่าเอามาแอบแฝงหรือเปล่าเปลี่ยนหน้าปกหรือเปล่า คนมายื่นจริงๆผมดูแล้วไม่เกิน200คนนะไอ้พวกข้างชาติเนี่ยนะ ไอ้พวกข้างชาติเนี่ยมาจากไหนก็ไอ้หมอยหมาเดิมเนี่ยแหละ ไอ้พวกหมอยหมาเดิมไอ้พวกฟันปลอมเดิมไอ้ชุดเดิมเนี่ยแหละ สันติอโศกนี่แหละ นะฮะ ไอ้พวกนี้นี่พวกเดิมอย่างเดิมเหมือนเดิมหน้าเดิมหน้าเก่า แปลงร่างเป็นคปท.ก็ได้ม็อบพิชิตชัยมงคล แปลงร่างเป็นม็อบฟันปลอมแปลงร่างเป็นม็อบหมอยหมา นี่ล่าสุดวันศุกร์นี้ จะแปลงร่างเป็นม็อบ คนคลั่งชาติ รวมพลคนคลั่งชาติอีกแล้ว จะบอกจะชุมนุมใหญ่ชุมนุมใหญ่มันไม่เห็นใหญ่สักที มาไม่เกิน200แล้ว ผมเชื่อเนี่ยรายชื่อที่ส่งเตรียมส่งรัฐบาล 102,716 ชื่อเนี่ย ของปลอมฮะ ผมฟันธงเลยแอบอ้าง ให้ผมตรวจไหมล่ะ ถ้าบอกของจริงให้ผมตรวจไหมล่ะแต่ผมไปตรวจให้ แอบอ้างของปลอมฮะไม่มีทางล่ารายชื่อได้เร็วขนาดนี้ นี่ไอ้ม็อบไอ้หมอหมาเนี่ยไอ้สัตวแพทย์เนี่ยหรือเปล่า นะครับวรงค์เดชกิจวิกรม นะโหนตลอดฮะไอ้นี่โหนตลอด อ่ะนี่คือเรื่องจั่วหัวให้ท่านฟัง แต่เรื่องที่จะบอกจริงๆ กับท่านผู้ชมในวันนี้ เป็นเรื่องของการจุดพลุเศรษฐกิจ จุดพลุฟื้นเศรษฐกิจ คนไทยได้กันทั่วหน้าฮะ ทั่วทุกตัวคน รัฐบาลจะมีโปรโมชั่น นอกจากลดแลกแจกแถมแล้วเนี่ย ยังมี ทั้งแจกทั้งลด ทั้งหั่นทั้งยืด มันคืออะไรบ้างเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เมื่อวานแค่น้ำจิ้มนะ ผมบอกให้ ดิจิตอลเฟส2เนี่ย มันแค่น้ำจิ้มฮะ มีมติว่า นะทีมเศรษฐกิจประชุมกันเฟส2ให้คนตั้งแต่อายุ60 ปีขึ้นไป3 ล้านกว่าคนนะเกือบ4 ล้านคน นะผมก็ไปตามต่อ ผมก็แปลกใจว่า แล้วคน60มันนับกันยังไง ใครก็ได้ที่อายุครบ60ในวันที่15 กันยานี้15 กันยาที่ผ่านมานะไม่ใช่กันยานี้ ใครที่อายุครบ60ตั้งแต่วันที่15 กันยา67ได้ทุกคนนะ ยกเว้นคนที่ได้ไปแล้วนะ คนละหมื่นนะ ก็ แจกก่อนตรุษจีน ก้อนเดียวฮะ ก้อนเดียวหมายความว่าไงฮะ ได้ 10,000 ครั้งเดียวเลยไม่มีการทยอยจ่าย เพราะฉะนั้นใครที่60ปีตั้งแต่วันที่15กันยาที่ผ่านมา ก็เตรียมรับได้ถ้าท่านยังไม่ได้รับรอบแรก เตรียมรับรอบนี้คือเฟส2คนละ 10,000 บาท60ปีขึ้นไป ประมาณ3ล้านกว่าคนเกือบ4ล้านคน คุณสมบัติ ต้องลงทะเบียนกับแอปทางรัฐไว้ก่อน ต้องมีรายได้ไม่เกินนะฮะเดือนละ 70,000 บาท มีเงินฝากในธนาคารทุกธนาคาร หรือสถาบันการเงินไม่เกิน 500,000 ไม่อยู่ระหว่าง ต้องโทษจำคุกในเรือนจำไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิโครงการอื่นๆของรัฐ ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขต่างๆของรัฐเพราะฉะนั้น ก็แสดงความยินดีล่วงหน้า ให้กับนะฮะคนที่ อายุครบ60ปี ตั้งแต่15กันยาเป็นตัวตั้ง ใครผ่าน15กันยาแล้วนับอายุ60คุณคือผู้โชคดี ในเฟสที่2ทำไมเขาถึงแจกก่อนตรุษจีน ผมวิเคราะห์ต่อ เพราะว่าเดือนหน้า เขาจะให้คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยลงทะเบียน คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเดี๋ยวเตรียมลงทะเบียนธันวานี้นะ เพราะว่าท่านเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มที่จะได้ เงิน 10,000 บาทด้วย ลงทะเบียนที่ไหนเดี๋ยวเขาแจ้งกันนะให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ไอ้นี่คือเฟส2และทำไมต้องไปแจกตรุษจีนตรุษจีนคือเมื่อไหร่29 มกราครับเป็นวันตรุษจีน คนที่จะได้เงินดิจิตอลเฟส2 10,000 บาท ได้ก่อน29 มกราฮะ เอาไปใช้ นะ ซื้อข้าวซื้อของไหว้เจ้าตรุษจีน พอดีพอดีเลย แล้วเฟส3ล่ะ เฟส3ได้เมษาครับ เมษาถึงมิถุนาคือ รัฐบาลเนี่ยเขาจะไม่แถลงรวดเดียว เขาจะแถลงขยักขยักขยักไว้เพื่อความแน่นอน แต่เราเป็นนักสรุปข่าวเนี่ย ผมก็ต้องเอาหลายๆสื่อหลายๆซอสหลายๆแหล่ง ข้อมูลเอามารวมกันเลยรู้ ว่าเฟส3อย่างพวกผม และอีกหลายท่านที่ชมรายการอยู่เนี่ย จะได้รับเงินในส่วนที่ตกค้างอยู่ในกลุ่มที่ไม่เกี่ยวกับกลุ่มเปราะบาง ไม่เกี่ยวกับกลุ่มอายุ60ปีขึ้นไป จะได้รับเงินเฟส3เมษาถึงมิถุนาฮะ ประมาณนี้ แล้วไม่ได้รับเป็นเงินสด เฟส3ไม่ได้รับเป็นเงินสดนะ รับเป็น ดิจิตอลวอลเล็ต เขากำลังสร้างระบบเขาเรียก sandbox ขึ้นมา ใช้จ่ายก็ใช้สแกนเอานะครับเหมือนสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ตั้งแต่เดิมถือ เฟสที่3เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดคือกลุ่มพวกเรานี่แหละ ไม่ได้เปราะบางไม่อะไรทั้งนั้นนะฮะ และถามว่าที่ผ่านมาในดิจิตอลวอลเล็ตมันดียังไง ก็ผลเห็นแล้วฮะ บางคนดูแคลนไว้สิริกัญญาดูแคลนไว้ บอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลย จากพายุหมุน กลายเป็นแค่ลมบ้าหมู สิริกัญญาพรรคประชาชนนะ บอกนะนึกว่าเป็นพายุหมุนที่แท้เป็น แค่ลมบ้าหมูผมบอกว่ามันยิ่งกว่าลมบ้าหมูฮะ มันคือลมหายใจของชาวบ้าน มันคือลมหายใจที่เขาไปต่อยอดได้ บางคนไปซื้อของมาขายต่อได้ บางคนสร้างอาชีพได้ บางคนเอาเงินสดไปใช้หนี้ที่มันเร่งด่วนได้ นะ ที่ เรียกว่าชี้ชัด ชะตาชีวิตตัวเอง เพราะฉะนั้นจะใครจะได้เฟส1ไปแล้วก็ดีใจด้วย เฟส2ที่กำลังจะได้ก่อน29มกราปีหน้า ปี68เนี่ยเหลือเวลาแค่ประมาณ2เดือน ก็ยินดีล่วงหน้า ส่วน เฟส3เมษาถึงมิถุนา ได้ประมาณสงกรานต์ นะฮะ ระบบก็จัดการได้พอดี แต่ตรงนั้นจะใช้วิธี เป็นดิจิตอลวอลเล็ตจริงๆคงจะไม่ได้ใช้เงินหมื่น แบบเงินสดนะฮะ อ้าวนี่คือจุดแรก ผมบอกว่าตรงนี้เนี่ย กว่าจะมาถึงตรงนี้เนี่ย รัฐบาลลากเลือดเลยนะ รัฐบาลน่าเห็นใจสุดๆลากเลือดเราเสียนายกรัฐมนตรีคนแรกไปแล้ว เศรษฐาทวีสินจากเรื่องร้องเรียน สารพัด โดย เฉพาะเรื่องที่ต้อง นะหลุดไปจากการถูกถอดถอน เพราะฉะนั้นวันนี้เรารักษานายกที่มีอยู่ ให้คงอยู่นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ เพราะความตั้งใจของนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย ต้องการเข้ามาแก้ปัญหาความยากจน ที่ผมกำลังจะบอกณบัดนี้ เป็นเรื่องที่หลายคนรู้หลายคนยังไม่รู้ แต่เรื่องหลังๆผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้แน่ เพราะอันนี้ไปได้ยินมา แล้วเอามาประมวลแล้วประกอบกับที่รัฐบาลเขาแถลง เขาบอกว่าจริงๆปัญหาหลักของไทยเนี่ย มันคือปากท้องฮะ ถ้าแก้ปากท้องได้แก้ต่อไปก็คือ ยาเสพติด แก้ยาเสพติดได้ แก้เรื่องราคาพืชผลการเกษตร แก้ได้เสร็จก็ดึงการลงทุน มาลงทุนในไทยดึงการ ท่องเที่ยว มาสร้างเม็ดเงิน สร้างงานสร้างอาชีพ ในไทยต่อ เรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลเขาคิดไว้แล้ว แต่มันก็มีฝ่ายค้านที่ค้านกันอยู่นั่นแหละ และผลมันก็ปรากฏว่าไตรมาส 3ที่ผ่านมาเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่า นะ GDP ไทยโตขึ้นจริงๆ จากที่รัฐบาลกระตุ้นเม็ดเงินลงไป GDP โตขึ้นมา 3% มันบ่งบอกอะไรฮะ นี่ขนาด แจกเฉพาะกลุ่มเล็กๆกลุ่มเปราะบาง มันยังขับเคลื่อนได้ขนาดนี้ ถ้าแจกกลุ่มใหญ่เมษามิถุนา พวกเฟส 3เนี่ย ทุกคนได้หมดฮะที่ลงแอปทางรัฐทุกคนได้หมดฮะ แต่เขาจะจ่ายเป็นช่วงๆเพราะมันขึ้นอยู่กับงบประมาณ มันขึ้นอยู่กับ นโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นระยะระยะ แต่ที่ได้แน่ๆก่อน เฟส 2ก่อนตรุษจีนนี้ เป็นของขวัญปีใหม่ก็คือ เกษตรกรชาวนาไทยฮะ ไร่ละ 1,000 บาท ไร่ละ 1,000 บาทให้ไม่เกิน20ไร่ต่อบุคคลต่อเจ้าของนะฮะ เพราะฉะนั้น นะมีการพูดกันเยอะว่า เงินจะได้ตอนไหนเงินเกษตรกร ไร่ละ 1,000 ได้ก่อนปีใหม่ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวไทย ลงปฏิทินเลยนะ12 ธันวาคมนี้ จะมีการประกาศใหญ่ ของรัฐบาล ในการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทย ดิจิตอลรู้กันแล้ว เรื่องเกษตรกรจะประกาศวันที่ 12 เช่นเดียวกัน รายได้เกษตรกรคือชดเชย เกษตรกรที่เป็นกลุ่มเปราะบาง แม้ว่าราคาพืชผลตอนนี้มันจะดีขึ้นก็แล้วแต่ แต่เกษตรกรจำนวนมากเป็นหนี้ นะในช่วงที่ผ่านมานะ เป็นหนี้ต่อครอบครัวเนี่ยมีภาระหนี้ เยอะมากนะตั้งแต่โควิด ก็จะมีการ นะดำเนินการระยะสั้น มอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ กับเกษตรกรไทย ไร่ละ 1,000 บาท นะไม่เกินคนละไม่เกิน20ไร่ เป็นของขวัญปีใหม่ ส่วนระยะยาวจะมีการปรับโครงสร้างหนี้ เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้มั่นคง คราวนี้แหละมาถึงไฮไลท์ มาถึงไฮไลท์ที่ผมว่าเนี่ยคืออะไรอะ นโยบายต่อไปรัฐบาล หลีกเลี่ยง ให้สถาบันการเงินยึดบ้าน ยึดรถ ใครที่ค้างชำระ นะแบงก์ สถาบันการเงิน แล้วนะดิ้นไม่ออก คือหมายถึงว่าเป็นหนี้เนี่ยยังไม่เกิน1 ปี มีปัญหาชุลมุนกันเนี่ย แล้วใกล้ที่แบงก์เนี่ย3 งวดเขาเริ่มฟ้องแล้ว คุณติดหนี้บ้าน ติดหนี้รถเดี๋ยวนี้รถไม่เกิน2 เดือนเริ่มจะฟ้องแล้ว ต่อไปฮะใครที่มีปัญหาตรงนี้ แล้วอีลุงตุงนางยังไม่เกิน1 ปีเนี่ย พอจะแก้ปัญหาได้ รัฐบาลจะมอบของขวัญให้ โดยการ งด นะงดดอกเบี้ย3 ปี ดอกเบี้ยบ้านดอกเบี้ยรถ นะครับ งดจ่าย เรียกว่าพัก เขามีพักหนี้เกษตรกร อันนี้คือพักดอกเบี้ย3 ปีฮะ นะอันนี้เขาจะประกาศอีกทีหนึ่ง ผมอนุมานได้ประมาณนี้ ลดนะ ลดการผ่อนต่องวด ลงเหลือ 50% ท่านเคยผ่อนบ้านเดือนละ 10,000 สมมติ ก็เหลือ 5,000 เคยผ่อนบ้าน 8,000 เหลือ 4,000 นะ โดยไม่มีดอกเบี้ยฮะไม่ได้บวกดอกเบี้ยไปด้วยนะ ไม่ใช่มาคิดดอกเบี้ยทีหลัง พักชำระดอกเบี้ย3 ปีให้ท่านลืมตาอ้าปากได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านลืมตาอ้าปากได้ นะท่านฟื้นใน3 ปีท่านก็มีโอกาส จ่ายชำระหนี้คืนได้ เพราะฉะนั้นการผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ย นะท่านจะผ่อนเฉพาะตัวเงินต้น ตัวดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะพักไว้ก่อน เหมือนเกษตรกรเปี้ยเลย แต่มาในภาคประชาชน แล้วต่อไปบ้านในอนาคต นะรัฐบาลจะประกาศโครงการบ้านเพื่อคนไทย บ้านเพื่อคนไทยเพื่ออะไรฮะ โครงการบ้านเพื่อคนไทยเพื่อให้คนไทยทุกคน มีบ้านอยู่ โดยไม่หนักโดยไม่หนักฮะ ไม่หนักในที่นี้คือไม่ต้องดาวน์ ผมไม่มีตังค์จบนักเรียนจบใหม่สมมุตินะ ไม่มีตังค์ไม่ต้อง ไม่มีตังค์ไม่ต้องกังวลเพราะบ้านในอนาคตไม่ต้องดาว ปลูกบนที่ดินของรัฐที่ไม่ได้ใช้ แล้วให้คนที่ซื้อที่มีรายได้น้อย นะเข้าไป นะเป็นเจ้าของ จะเป็นบ้านแถวทาวน์เฮาส์ หรือจะเป็นคอนโดมิเนียมแล้วแต่ในอนาคต แต่ไม่ต้องมีเงินก้อนเพื่อจะไปดาว นะ ผ่อนเดือนละ 4,000 สมมติผมติ๊กตัง รัฐบาล ตั้งธงไว้ผ่อนเดือนละแค่ 4,000 เอง บ้านคอนโดทาวน์เฮาส์อะไรแล้วแต่ นะอย่าไปคาดหวังบ้านเดี่ยวนะเพราะว่าเราต้องอยู่ตามอัตภาพ1บ้านไม่ต้องดาว 2คือผ่อนเดือนละ 4,000 แล้วไม่ใช่15 ปี ถ้าท่านอยากจะผ่อนต่อจากนี้ยืดได้เลย ยืดจาก15 ปีเป็น20 ปี30 ปี40 ปี50 ปี ยาวไปถึง99 ปี เพราะฉะนั้น นะการประกาศวันที่12 ธันวานี้ เหลืออีก2 สัปดาห์ นายกรัฐมนตรีจะนำครม.ประกาศใหญ่ จุดพลุฟื้นเศรษฐกิจ ให้คนไทยได้รับผลประโยชน์กันทั่วหน้า นี่คือรัฐบาลที่มาจากประชาชน เขาไม่ได้คิดปรับโครงสร้างหนี้หรือ นู่นหรือนี่จะแก้แต่112นะฮะเขาเห็นปากท้องเป็นเรื่องสำคัญ นะฮะปรับโครงสร้างอะไรคือมายา นะเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยของจริงเลยฮะมีคนกล่าวไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นการประกาศของรัฐบาล12 ธันวานี้ ครบรอบการทำงาน100 วัน ของรัฐบาลอิงหนึ่งแพทองธารชินวัตร เผลอแป๊บเดียวนะ ต้นเดือนธันวาเนี่ยจะครบ100 วัน รัฐบาลก็จะทำสรุปแล้วสรุปให้พี่น้องประชาชน ได้รับทราบเขาประมาณการว่าประมาณ12 ธันวา จะแถลงใหญ่ ให้คนไทยมีบ้าน นะบ้านเพื่อคนไทยโครงการนี้นะ ส่วนใครจะถูกยึดรถยึดบ้านต้องเจรจากันอย่างเดียว ค้างชำระไม่เกิน1 ปี บ้านและรถลดการผ่อนต่องวดได้ บัตรเครดิตลดได้ ต่อไปบัตรเครดิต นะเท่าที่ผมได้ยินมานะฮะ ผ่อนชำระขั้นต่ำ 10% จะเหลือ 5% ลดมาครึ่งทุกอย่างลดมาครึ่งหมด ผ่อนรถเนี่ยบางคนจะผ่อนหมดอยู่แล้ว ดันมาตกงานพอดี บางคนผ่อนอยู่ดีๆเจ้านายลดโบนัส เจ้านายลดเงินเดือน เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี นี่จะเป็น ตัวที่ตอบโจทย์ นะไม่ต้องผ่อนเต็ม เคยผ่อนรถนะ รถเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะผ่อนแพงกว่าบ้านนะถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงเนี่ย เดือนละ10,000 กว่าบาท 12,000 สมมติก็เหลือ 6,000 บ้านเคยผ่อนเดือนละ10,000เพราะอะไรรถถึงผ่อนแพงกว่าเพราะรถเนี่ย เช่าซื้อเนี่ยมันแค่5 ปีถึง 6-7 ปีแค่นั้นเองไม่เกินนี้ แต่บ้านมันถึง15 ปีได้20 ปีได้30 ปีก็มีแล้ว ยืดได้คุณจะยืดไปถึง99 ปีก็ได้แล้วแต่คุณ ยืดเท่าไหร่ ที่เหลือมันก็อย่างว่าแหละ จ่ายน้อยแต่มันส่วนใหญ่มันเป็นดอกเบี้ยหมด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย รัฐบาล นำโดยพรรคเพื่อไทยอยากจะให้คนไทยเนี่ยมีบ้าน แล้วไม่อยากให้เจ้าหนี้เนี่ย มายึดรถ ยึดบ้าน ก็อยู่ที่การเจรจา นะครับ การเจรจาในการลดหนี้ ในการผ่อนชำระต่องวด งดการจ่ายต่องวดลงเหลือครึ่งหนึ่ง แล้วพัก ชำระดอกเบี้ย3 ปี เหมือนเกษตรกรฮะ เหมือนพักหนี้เกษตรกร จุดประสงค์ของการพักหนี้เกษตรกรเนี่ย มันก็คือว่าทำให้เกษตรกรเนี่ย สามารถตั้งหลัก ลืมตาอ้าปากได้เช่นเดียวกันนะ มนุษย์เงินเดือนก็เช่นเดียวกัน ชนชั้นกลางก็เช่นเดียวกัน ใครจะดูถูกว่ามันจะเป็นไม่ใช่พายุเศรษฐกิจพายุหมุน มันแค่ลมบ้าหมูก็ปล่อยมันไปเรื่องของมัน คนไทยได้ประโยชน์ใช้ได้ คนไทยได้ประโยชน์และคนไทย นะเขาพยายามจะแก้หนี้เสีย คนไทยให้มากที่สุดนะฮะทั้งบ้านทั้งรถ แล้วก็ธุรกิจ SME ท่านเห็นไหมฮะ ร้านมาเดี๋ยวไป ร้านหมูกระทะเลิกไปเท่าไหร่ไม่รู้กี่ร้อยเจ้าหมื่นเจ้า พันเจ้า มาแป๊บเดียวเดี๋ยวไป SME ร้านขนมปังเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเพราะฉะนั้น จะลงทุนอะไรคิดให้มากๆหน่อยเขาบอกมูลหนี้ของไทยทั้งหมดเนี่ย เขามีตัวเลขโดยประมาณเนี่ย 1.31 ล้านล้านบาท นี่เนี่ยถ้าแก้ได้นะครับจะทำให้ประเทศไทย นะฮะมีอนาคตลูกหลาน อยากจะอยู่เหตุผลเพราะอะไรฮะ เพราะไม่อยากเป็นหนี้ ตอนเนี้ย ราคาพืชผลการเกษตรเนี่ยมันดีขึ้นแล้วบ้านเราเนี่ย ข้าวหอมมะลิเนี่ยตกกิโลละ 12 ถึง 13 บาท ยางก้อนถ้วยเนี่ยสมัยก่อน16 บาทต่อกิโล เดี๋ยวนี้30 บาทขึ้นมาเท่านึงฮะ ราคาพืชผลการเกษตรดีขึ้นก็จริง แต่มันยังดีขึ้น ยังไม่ถึงจุดน่าพอใจ นอกเหนือจากนี้แล้ว เกษตรกรฮะได้2เด้ง ได้2เด้งได้ไร่ละ 1,000 บาทนะเป็นของขวัญปีใหม่แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมีการ กระทรวงเกษตรเขาเสนอยกเลิก ปุ๋ยคนละครึ่งฮะ เอางบประมาณในโครงการปุ๋ยคนละครึ่งซึ่งคนเอาตรงไปตรงมานะคนไม่นิยม โครงการปุ๋ยคนละครึ่งเป็นโครงการที่คนไม่นิยมไม่ได้รับการตอบรับ เพราะปุ๋ยเนี่ยมันมีหลายสูตร เกษตรกร พืชมันก็มีพืชหลายชนิด ข้าวข้าวโพดข้าวฟ่างอ้อย นะมันสำปะหลังถั่วลิสงซึ่งมันเยอะจัดจนมันไม่สามารถประสบความสำเร็จได้คือปุ๋ยคนละครึ่ง ตัวโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยก็จะยกเลิก แล้วตัดเงินงบประมาณปุ๋ยคนละครึ่ง กลับไปสู่เกษตรกรไร่ละ500 โอ้มีโครงการดีๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้น นะติดตามดูนะฮะรัฐบาลเนี่ย เพราะทำไมผมถึงบอกว่าทุกคนที่ฟังรายการเราชมรายการเรา จะได้ประโยชน์กันทุกคน ทุกคนที่ นะอยู่ทางบ้านก็ได้ประโยชน์กันทุกคนเพราะบ้านเนี่ยมีส่วนกับทุกคนนะ ถ้าท่านไม่มีบ้านท่านก็ต้องมี ส่วนร่วมในการใช้รถยนต์ นะฮะ แล้วก็เรื่องของพืชผลการเกษตรต้องเกี่ยวอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ รัฐบาลมาเพื่อแก้หนี้ฮะ แก้ปากท้อง แก้ปากท้องเสร็จปั๊บ เดี๋ยวเขาสตาร์ทมกรากุมภา เปิดแคมเปญใหญ่นะครับ ปราบยาเสพติดโอ้โหทีนี้ละ นะครับเศรษฐกิจมันพอไปได้ ยาเยอะมันนะ พอจะหมดไปบ้างเนี่ย คนไทยน่าจะลืมตาอ้าปากได้เพราะฉะนั้น นะเดี๋ยว12 ธันวา รอมาตรการ ที่รัฐบาล จะมอบของขวัญให้คนไทยชุดใหญ่ฮะ อันนี้ต้องบอกชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยเพราะ ไฟกระพริบ ที่มันเป็นชุดใหญ่เพราะ ได้กันหมด ทั้งชนชั้นล่าง ชนชั้นกลาง และเกษตรกรชนชั้นบนนี่ไม่ต้องห่วงเขาอยู่แล้วเขาเอาตัวรอด ชนชั้นล่าง นะก็คือ นะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางไงแจกเงิน เฟส1เฟส2เฟส1เฟส2เฟส3แจกเงินเสร็จปุ๊บ มาแก้หนี้ แก้หนี้ ทั้งบ้านทั้งรถทั้ง SME มายืดให้ผ่อนบ้านได้ยาวขึ้น นะมาส่งค่างวดรถให้ถูกลงค่างวดบ้านให้ถูกลง นี่ก็จะเป็นผลที่ทำให้คนไทยเนี่ย พอจะลืมตาอ้าปากได้พอจะ หายใจกันคล่องคอหน่อยนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟัง นะเดี๋ยวจะมีของขวัญปีใหม่ เดี๋ยวจะมีของขวัญก่อนวันตรุษจีนโอ้ มีได้กับได้ฮะ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามรับชม รับฟังแล้วก็หลายคนผมไม่เจอเมื่อวานนี้ที่พรรคเพื่อไทยก็ให้กำลังใจกันนะ ว่าคุณพงษ์จัดรายการต่อไป นะมีรายการดีๆตรงนี้ นะครับก็ฝากกันไว้แล้วเมื่อวานนี้ผมเจออาจารย์ชูศักดิ์นะฮะ อาจารย์ชูศักดิ์สิรินินผมก็ถามว่าที่ผมรับปากท่านไปอะว่าเอ๊ะมีนักร้องมาร้องเนี่ยพรรคทำยังไง นะอาจารย์ชูศักดิ์บอกเดี๋ยวกำลังคิดเดี๋ยวใจเย็นกำลังคิดเพราะเพิ่งเข้าไป นะเพราะฉะนั้น นะก็ให้กำลังใจกันนะแล้วก็ให้เขาตั้งหลักก่อน แต่อย่าตั้งหลักนานฮะผมบอกอาจารย์ว่า อาจารย์ชูศักดิ์ครับ อย่าตั้งหลักนานนะเพราะว่า FC ผมรออยู่อยากจะให้เอาคืนซะบ้างพวกนักร้องต่างๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็ฝากนิดนึงผมฝากสุดท้าย ท่านผู้ชมที่ติดตามเริมทีวีก็ติดตามอินไซต์ การเมืองไว้ด้วยเพราะว่า ช่วงนี้เริมทีวีเริ่มแรง แรงเสร็จปุ๊บมันมีคนรายงานเข้าไปเยอะ นะฮะบางทีจะเข้ารายการก็เดี๋ยว สะดุดนู่นสะดุดนี่เพราะฉะนั้น ฝากท่านผู้ชมฮะ กดติดตามเผื่อผมหายไปก็ไปติดตามในอินไซต์การเมือง เพจอินไซต์การเมืองด้วยนะครับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ไปดูต่อในเริมทีวี YouTube มีทั้ง YouTube มีทั้ง TikTok ฮะวันนี้ลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ